Here we go.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมเป็นเส้นครั้งนะฮะกับรายการ Pettza Game TV นี่ก็มาอยู่เกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution นะครับผมนะห่างหายกันไปตั้งอาทิตย์กว่าเลยนะครับผมอะไรวะห้าร้อยเรียวนะครับโอเค หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ไปแข่งรอบแรกนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เอ้ยไม่ได้ได้สมาชิกทีมมาคนหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งนี้เราจะไปหาคนต่อไปกันนะครับโอเค โดยการ อ่าเอาอันนั้นก่อนที่ครั้งที่แล้วไอเนี่ยครับเราไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวลองไปอีกรอบนะครับ เราจะใช้การเดา ถ้าจะถ้าจะไม่ผิดมันให้ตอบคำถามเกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่มันยากๆนะที่ครั้งที่แล้วผมไม่ผ่าน โอเค โอเค เริ่มคำถามแรกยังเร็วๆหน่อย โอเคคำถามแรก อืมเท่าที่ผมไปดูมานะก็เท่าที่แปลมาก็น่าจะเป็นอะไรแคว้นแคว้นทั้งห้าแคว้นหมู่บ้านนะครับก็จะมีทรายแล้วก็ขาดอะไรสักอย่าง ดินเสียงเสียงไม่มีฝนไม่มี ดินหรือหินครับ ดินมีไหมคาถาดิน ดินมีหรือเปล่าตอบหินสองอะโคนันโคนันนี่ใช่ตัวกระดาษหรือเปล่าน่าจะใช่ มันสีอะไร มีฟ้า มีโคนันกระดาษกระดาษก็น่าจะเป็นสีขาวหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูการ์ตูนเพิ่มเติมมาในช่วงที่มันแข่งแล้วนะโอเคเพราะว่าอ่าเพราะว่ามันต่อจากภาคสามอะนะนี่คืออะไรอะ First Boot ใครเป็นคนที่นำทัพหรือเปล่านำทัพตอนสงครามเนี่ย Ninja War อยู่สงครามน่าจะสงครามใครอะอะไรกาล่าอากาล่าคือใครคาคาชิคาคาชิไม่น่าใช่มิโฟมิโฟไม่ใช่ อันนี้อ่ะไม่ใช่สสองนี้ไหนเดียวเอามาไก่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอเคอันนี้ครับ <laughs> เป็นการเกลียนนะครับผมโอเคใครเป็นคนที่ใช้ดาบสวอตแมนเนี่ยใช้ดาบอะไรคาคาบัสโอวาริสปิเตอร์คืออะไรอ่ะ อืม เอ่อ อันนี้แล้วกัน คำถามที่ห้า ไออะไร อ๋อ ไอโครุเป็นสัตว์หางที่ผมชอบที่สุดนะ ผมจำได้แล้ว แต่ครั้งที่นู้นทำไมผมไม่รู้อะสงสัยน่าจะรีบเกินไป มันมีกี่หางเหรอโหตัวนี้ตัวโหดผมไม่ต้องรู้เลยห้าหางอยู่แล้ว ไอซีเน็กคำถามต่อไป ถ้าผ่านมาเท่าไหร่คำถาม โอเค มาดูคำถามทั้งหมด เย่สกอร์คะแนนได้เท่าไหร่ โอ้โห ถูกผิดสองเหรอเนี่ย แล้วผ่านไหม คุณยังไม่ใช่คำตอบ สี่ I thought you fail เหรอโอ้โห เอาใหม่ ไปหาคนอื่นก็ได้อะ ไม่เอาครับ เราจะช่างเถอะ เอาอันนี้ให้ได้ครับ <laughs> อีกยิกละ I don't care แล้วจังหวะนี้ อันแรกอันที่สองเราถูกไปแล้ว ครั้งต่อไปเราจะไม่ผิด โอเค อืม อืม แต่แต่ช่างมันครับ เราต้องได้สองตัวนี้มานะครับ ตอนนั้นสโตน คำถามที่สองไว้ คำถามที่สาม อันนี้อะ อะไรวะ อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ใช่แล้วอะ อันนี้แล้วกัน ข้อสี่ อ่ะ อันนี้เดาหมดเลย ห้า อันนี้ห้าถูก โอเค มาดูกันคำตอบ เออ มันต้องถูกหมดเลยเหรอ ผ่านครึ่งไม่ได้เหรอ ผิดสาม โอ้โห ไม่ผ่านอีกแล้ว เราจะลองหมดทุกอันเลยครับ หนึ่งไม่ใช่ สามไม่ใช่ครับ <laughs> เราจะลองเรื่อยๆครับ เพราะว่าซาสึเกะไม่ได้ฉลาดครับ แต่มันเก่งที่สุดในชั้นปีไม่ใช่เหรอ เมื่อไหร่ครับ อ่า หนึ่งกับสามไม่ใช่แล้ว เราจะตัดทิ้งไปนะครับ โอเค เหลือข้อเดียวแล้ว เราต้องทำให้ได้ เพื่ออนาคตอันสดใสของประชาชาติ หิน แล้วก็ขาว อันนี้แหละ มิฟุ อ่ะ มิฟุ ตอบให้หมดอ่ะ อันนี้ เอ้ย กดผิดอ่ะ ย้อนกลับไม่ได้เหรอ โอ้ กดผิดเลยอันที่สี่ มือผมรัวไปหน่อย ผิดอีกรอบ นั่นไง <laughs> มันเสียเวลาตัวเนี้ย ครั้งนี้ผมจะใจเย็นๆนะเอ้ย เมื่อกี้สามถูกป่ะ เอาใหม่ ไม่ได้มองน่าจะถูก โอเค ผมรีบนะจังหวะนี้ อย่าไปแข่งทัวร์นาเมนต์รอบต่อไปจะตายอยู่แล้ว อันนี้ก็พูดจังเลยนี่ยังไงครับ เริ่มคำถามแรกผิน ไว้ มิฟูไม่รู้ถูกป่ะ นี่ นี่ อ่ะ มาดูคะแนน ข้อสามผิดอีกแล้วอ่ะ ข้อสามอะไรผิดอ่ะ หนึ่งสองสามมาไปแล้ว ข้างในก็เหลือสี่กับห้าแล้ว เฮ้อ เหลือสี่กับห้าแล้วครับ ตอนนี้ มันต้องถูกบ้างแล้วล่ะ อันเนี้ย ตอนนี้มันต้องถูก ถ้าไม่ถูกก็ไม่ ถ้าไม่ถูกก็ต้องมีรอบต่อไปครับ ข้อสามนี่มันยากจริง ไว้ เนี่ยข้อสามเนี่ย อ่ะ อันเนี้ย อ่ะ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว ห้า ห้าหาง ขอถูกเถอะครับ ผมจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ เออ ถูกสักทีโว้ย เออ อืม พวกของข้าพเจ้าทีสามรอบ <laughs> สามหรือสี่ เออ กูก็ขอบคุณ โอเค อืม สุดยอดแล้ว โห เกรดดี <laughs> เกรดดี โอเค ได้อะไรมาเต็มเลย <coughs> แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าเอาของยังไง ปลดล็อกความ ของล็อกอะไรสักอย่าง ช่างมัน <coughs> โอเค ขออภัยด้วยนะครับ เซฟ อ่ะ หายไปเลย อันนี้คืออะไรวะ ประตู เข้าไปได้ปะ ทำไมเป็น Naruto อะข้างล่าง อ๋อ ประตูวาร์ป ประตูวาร์ป <laughs> นะ โอเค แล้วก็จะไปแข่งรอบต่อไปเลย โอ้ย เราจะไปวิ่งในน้ำ วิ่งบนน้ำ ไม่วิ่งในน้ำ โอ้วิ่งในน้ำ โอ้โห ทำไม frame rate เฮ้ยเอ้ย อะไร อ๋อ เอาไปสามารถแบบซื้อของ อ้าว มีคนนึงจะช่างแล้วครับผม เราจะรีบ ไม่ได้รีบหรอก อยาก อยากหาคนอื่นนะ ไม่ได้อยากหาคนอื่น อยากแข่งทัวร์นาเมนต์แล้ว มือไม้คลั่นไปหมดแล้ว yes พร้อม ดีมาก อะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวมาดูกันนั่นนี้จะเป็นรอบอะไรนะครับ เมื่อกี้ ครั้งที่แล้วรอบดีรอบสี่นะ ครั้งที่แล้วอะ เดี๋ยวก็รู้ครับ ในครั้งนี้เป็นรอบอะไรนะ ก็ลองโหลดกันก่อนนะครับผม ซาสึเกะ แล้วก็ต้องเลือกพวก ครั้งที่แล้วเราเอาอันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะลองใช้อันนี้ดูนะฮะ โอเค พร้อม yes เป็นทีมสองนะครับ เป็น two all two <laughs> ไม่ใช่ ดูการ์ตูนมากไป เล่นบาสมากไป โอเค อันนี้เราจะไม่สคริปต์นะครับ อื้อหือ เอฟเฟกต์ อื้อหือ นี่เป็นอะไร อ่าไม่ทัน นี่เป็นทัวร์นาเมนต์ Ninja โลก <laughs> อ่ะ ได้อันนั้น ใครที่จะเป็นอะไรทั้งหมด พร้อมทั้งหมด แล้วจะเป็น Ninja ที่ โอ้ย แปลไม่ทัน อ่า เออ สเปล สเปซ มันจะ เอ่อ อ่ะรวบๆไปเลยครับ แปลไปไร้ค่าจังหวะนี้ โอ้โห สัตว์ห่างทั้งนั้น เอา Naruto ก็มาครับผม นี่ ข้าพเจ้าเองอะแสงอุตสาหวันนี้ วันนี้อะไรครับ วันนี้ แล้วใครเป็นคนพูด โซ พร้อมที่จะ ready อะ โห กี่คนวะเนี่ย Ninja โร่ทัวร์นาเมนต์ อะไร Ninja การแข่งขัน โอ้โห ห้าครั้งนี้ก็มาครับ เงียบ เงียบหมดเลย Ninja ทัวร์นาเมนต์ หลังจากนี้ หลังจากนี้ <laughs> begin begin นี่หลังจากนี้ป่ะ ไม่รู้อะ The Tournament will จะ จะเริ่มและเริ่มต่อไปเกรดดี เกรด เอ่อ ช่างเลยครับ แต่ ลำดับแรก ลำดับแรกอะไร เอ้า เงียบกันหมดเลย ทัวร์นาเมนต์จะ Only will be เฮ้ย ไปไม่ได้
予選といえど、これは最強を決する大会だ。力なき者はすぐに敗北することになるだろう。
โอ้
わしら五影以外にも多くの強者が参加している。
power เป็นพลัง สี่ ห้า ห้าคาห้าคาเกะ
生半可な覚悟では勝ち上がれんぞ。
ห้าคาเงะเหรอ อ่ะ มันแหลกหรือเปล่าครับ <laughs> เสียงไปแล้วแต่ภาพเพิ่งมาเนี่ย
そういうことじゃぜ。
สคริปต์แล้วครับ ไม่ฟังเขาบ่นเลยฮะ น่าจะแหลก frame rate ผมเหลือแค่สามสิบเองตอนนี้ drop drop ไปเยอะ คลิปที่แล้วก็ยังเยอะกว่านี้นะ ทำไมตอนนี้ drop แต่ช่างมันครับ I don't care จังหวะนี้ โห นึกโอ้นึกนึกว่าแข่งข้างบน คืออะไร โอ้โห
さあ始まりました、忍界舞踏祭。
Ninja ทัวร์นาเมนต์
最強の称号を手にするためには、
ทัวร์นาเมนต์เกรด B เกรด D นะครับครั้งที่แล้วน่าจะเป็น A B C D
まずは予選を勝ち抜か なけ ればなりません。どんな戦いが 行われるか、
C A B C
全く目が離せませんね。
สามารถ
あ、
นี่ผู้พากย์ของเราครับ
申し遅れました。私は実況を担当します、
เราจะ
この葉隠れのしずねです。
ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ ได้แค่ทัวร์นาเมนต์นะ
同じく
ออกไม่กด
雲隠れのマブイです。
ช่วย ช่วย ช่วยเมกบุ เมกบุด้วย
解説にはこの葉隠れの奈良四角さんをお迎えしています。
แล้วคุณชิคาคุ หมู่บ้าน
よろしくお願いします。
เอ่ออะไร หมู่บ้านโคโดฮะหรือเปล่า ได้โปรด อ่า ช่างเถอะ ช่างเถอะ นี่ใส่ชุดนอนมาแข่งเลยครับ
いよいよですね。
เพื่อนเรา
もうあとはここ。
อืม กดเริ่มไปเลย I don't care Ninja World Tournament ดีล็อก พรีมได้แค่นั้น <laughs> โอ้สี่ทีมโหยอะไรครับห้าครั้งนี้ก็มาครับ จังหวะนี้ สายยากเป็นส่วนร่วมในการแข่งขัน นี่ครับเราจะให้ ซาสึเกะปิดท้ายเกมนะครับ โอเค อ๋อ ผมนึกว่าจะให้เรียกมาช่วยนะ start match โอเค นี่ เราต้องใช้ตัวนี้ แล้วผมยังใช้ skill มันไม่เป็นเลยครับผม นั่นแหละก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะ เจอไอ้ใช้ดาบ อื้อหือเล็งก่อนแล้ว โอ้โห โอ้โห หลบ หลบละ ต่อยใคร ต่อยหน้าสั่นดิ อืม อืม เล็งค่ายนี่ให้ตายก่อน อืม หน้าสั่นไป อืม น้ำเหรอ น้ำมันไม่ดี โอ้โห โอ้โห ขอบคุณที่ช่วยลุมครับป้า เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเองครับผม
これは気持ちいいほどの攻勢ですね。
โอ้โห เจ็บอะไรครับ อะไร อืม เรียบร้อย ตายไป อืม หน้าสั่น โอ้โห ต่อไปใครจะเป็นคิวต่อไปครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่นิ่ง อืม ป้าหลบครับป้า อืม ห้าขีไปดิครับ อืม ต่อย ต่อยมั่วๆแล้วจังหวะนี้ อ่า ตาย
ここで一気に決めてしまおうという考えのようです。
เวลาจะหมดแล้วอย่าใช้ท่า อืม โอ้โห ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ เสร็จ เสร็จ อืม เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะ จริงๆ เปลี่ยน เปลี่ยนเป้าไงครับ นั่ง เปลี่ยนเป้าไม่เป็นไง อืม อือหือ โดนลุม ต่อยหน้าสั่นไปดิ อืม เอ้ย โอ้โห ปิว ที่หนึ่งแล้ว จะอยาก อยากจะฆ่า อยากจะต่อยให้ตาย อืม ทำแสบ ไอ้นี่ทำแสบ อืม game over battle over ไม่ใช่ game over ผมลืมแล้วมันเปลี่ยนเป้าไง หรือยังไม่รู้เลย โอเค เราจะถ่ายเลือดไปให้เขานะครับ <coughs> โอเค <coughs> โอโนจิมารุหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดู Naruto นานแล้ว โอ้โห ชมพูก็ทีมเราในอนิเมะนะครับ นั่งผมเปลี่ยนเป้า อยากเปลี่ยนเป้า ยังไม่อยากทำร้ายอ่ะ เอานิ่งกันทำไมอ่ะ อืม โดนตัดไปสิ
ここで一気に決めてしまおうという魂胆のようです。
อยากใช้ท่าไม้ตายอ่ะ อืม หลบไปดิ หลบไปดิ เปลี่ยนเป้าได้ไหม ไม่อยากทำร้ายไอ้นี่ อืม โอ้โห ตายคู่ ไม่ดีแล้วจังหวะนี้ อยากเปลี่ยนเป้าอ่ะ อืม สไลด์ยังไงอ่ะ ลืม จ่อ จ่อ หลบ หลบทุกการเคลื่อนไหว อืม เล่นมากพอแล้ว ทุบ ทุบลงพื้นน่ะ น้ำมัน โดนน้ำมันดำเข้าไป ตีให้ตาย โอ้โห ตีไม่เลี้ยงจังหวะนี้ อืม เอาไปเลยสามคิ เรียบร้อยน้ำมันดำ อ้าว เล็งเป้า เปลี่ยนเป้าแล้วเหรอ เปลี่ยนเป้านี่ เปลี่ยนเป้า โอ้โห อะไรเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อ อืม ตีนี่ต่อละ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป้าหรือว่าไง อืม อ๋อ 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 จะฆ่าตัวนี้ให้ตายไปเลยอ่ะ ไหนๆก็ฆ่าแล้ว แต่ช่างเถอะ อ๋อ รู้วิธีเปลี่ยนแล้ว อืม โอ้ย โอ้โห คุณรู้วิธีเปลี่ยนเป้าอ่ะ แล้วทำไมท่าตายผมทำไมท่าทำไมท่าไม่ตายผมใช้ยังไงอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะครับ นี่หลอมเลยล่ะ ไอตัวข้างหลังเราก็รอหล่อ <laughs> รอหล่อ เกลียดเอง โอ้โห จังหวะนี้ก็รอโหลดไปก่อนนะครับ เราก็ชนะไปในแมตช์ดีนะครับ เป็นแมตช์ที่ดีจริงๆ อ่า พูดดูดี โอเค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ รอก่อน อ่า จุดพลุเฉลิมฉลองให้กับคนที่ชนะอย่างผมไงครับ นะ อืม
本当にようやく全部ロックの
ไม่ต้องพูดครับ ขี้เกียจฟังบ่นครับ
本当に
<laughs> โห ตัวเนี่ย เหมือนโดนบังคับหยุดบ๊ายบาย อ้าว <laughs> ยังไม่ทันพูดเลยบ๊ายบายแล้ว นะ ผม ผมกด skip เองครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ โอเค เดี๋ยวไปหาพวกอีกหน่อยดีกว่า อยากได้พวกเก่งๆเยอะๆ อ๋อ รอดอีก รอด โอเค อยากใช้ท่าไม่ตายของซาสึเกะ ขอบคุณครับ ไม่รู้ชมหรือเปล่า ขี้เกียจแปลครับ โอเค เราจะไปเอาพวกคนอื่น ขึ้น จุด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  เอ้ย มีถ้ำด้วย เข้าถ้ำ เอ้า ถ้ำ ถ้ำตันน่ะ เอ้า ตัน เอ้ย เก็บอีกแล้ว เพิ่งเก็บเองไม่ใช่เหรอ ย่า ของเดี๋ยวค่อยซื้อไปหาพวก อยากได้พวก อืม เอาทางตันอีก ขึ้นทางนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวไปหาพวกอีกหน่อย พูดไปซ้ำสองรอบ โอ้โห ข้างบนเต็มที่ มีเลือกหลายขนาดหลายไซส์ หลายคน frame rate จะตกสิ เนี่ยแถวนี้ อู้หู ใครดี กดมันให้หมดอ่ะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ไง อืม เอาแบบภารกิจต่อสู้ด้วย ตัวเองคุยกับตัวเองเหรอ อ๋อ อาจารย์นะนึกว่าตัวเอง โอ้โห หัน กายทีม เอ่อ ทู เอ็นเฮล เรียน เรียน รับจ็อบ เริ่มมาเลย โอ้โห ตั้งท่าอย่างนี้น่าจะสู้ ดูจะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ปวดขาเมื่อกี้ขยับขานิดเดียว เนี่ยเส้นเอ็นฉีก ล้อเล่นล้อเล่น โดดต่อไปนะครับ นานจังฮะ หน้าขาวแล้วเนี่ย เราใช้ซาสึเกะอยู่แล้ว ตรงนี้ทำอะไรได้ไม่รู้ ไปใช้ไปแล้ว สายอันนี้ Ultimate สายกลางแล้วกันนะ <laughs> สายกลางตามพระพุทธเจ้าสอนไว้ อ่ะ เอ้ย กดผิด กดผิด เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าสามอันนั้นคืออะไรครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย โอ้ทำไมโกงอ่ะ อะไรอ่ะเนี่ย สามรุมสองอ่ะ ไม่แฟร์เลย โอ้โห อย่างนี้ เราต้องใช้งัดข้าไม่ตาย ออกมาด้วยความรวดเร็วอย่างกับ The Flash ไม่เกี่ยวแล้ว โอเค กดเริ่ม วาย วาย บี เหรอ วาย วาย บี เอากดไม่ทัน อื้อหือ สเต็ปหลบ อืม โดนน้ำมนต์เป็นไง น้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์ อื้อหือ ไม่ต้องแล้ว จังหวะนี้ต่อย ต่อยให้หน้าสั่น ฟาด ใช้พลังขึ้นเต่าแล้ว อืม น่าจะทำให้ตีแรงขึ้น อืม ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ อือหือ อือหือ สั่นกันใหญ่เลย วาร์ปเข้าไปใกล้ๆได้ไหม ขี้เกียจเดินอะ Ninja ต้องวาร์ปได้ดิ ทุบ อืม น้ำมันดำ ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ ไม่ต้องต่อย อืม ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาอะไรครับ อะไร อะไรครับเนี่ย อ๋อ โอ้โห เรียบร้อยโดนท่ามันแล้ว โอ้โห อมนตา อือหือ อะไรกันเนี่ย โอ้โห อยากใช้ท่าไม่ตาย อืม สตันไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้ก่อน ชาร์จ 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 ไม่เอาอ่ะ อ๋อ อือหือ จบเลยแล้วกัน จริงๆอยากใช้ท่าไม้ตายอ่ะ มันไม่ขึ้นให้กดท่าไม้ตายครับ เราจะล็อก นี่ วาย วาย บี วาย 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 โอ้โห หลบได้อ่ะ โอ้ย ทำไมผมใช้ท่าไม่ได้อ่ะ โอ้ หมดเวลา โดนอะไรอ่ะ แล้วก็ตายปลาตาย ผมพยายามจะกดแล้ว แต่ก็กดไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร อืม สุดยอด ได้การ์ดอะไรมาเต็มไปหมดเลย ก็ชนะไปด้วยความราบรื่นครับ รู้สึก part ที่แล้ว แล้วก็สู้กับลีตอนเด็กนะโตฉับพลันหรือเปล่า <laughs> มีโตฉับพลันด้วย โอเค รอโหลดไว้ก่อนนะ อันนั้นหลอก อันนั้นหลอก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อะไร แอล บี กับ อาร์ บี ซื้อจอยมาไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ ก็ได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แพ้เหรอเนี่ย ไว้ครั้งต่อไปนะ อืม อะไร อืม เฟสติวัล ไม่แปลครับ เดี๋ยวค่อยแปล ไม่มีโอกาสให้แปลแล้ว อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร โอเคครับ ก็มาต่อเลยนะครับ แล้วมันให้ไปไหนอะเนี่ย เอ้า ไปชายหาดก่อนด้วยกัน ไม่รู้ว่าให้ไปไหน มันให้ไปไหนเนี่ย เอาติด ติดอากาศอีก เวลามีจำกัดเขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ เขาให้ทำอะไรครับ โอ๊ย ตก ตก ไม่เป็นไร Ninja ไม่มี ไม่มีวันล้ม ให้ไปไหนอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ดิ ให้ไปไหนอ่ะ จะรู้ป่ะ เวลาก็จะหมดแล้ว แล้วเขาให้ไปไหนตรงนี้ไม่น่ากด skip เลย โอ้โห ไม่ทันแล้ว อืม บินขึ้นไปก่อน ในถ้ำนี้จะมีเหรอ ไม่มีตีโค้งออก ให้ไปไหนนะครับ โอ้โห ตกไกลล้านเมตร ให้ไปไหน ภารกิจเฟลแน่เลย โห มันวิ่งแบบ The Flash ไม่ได้อะ Ninja วิ่งช้าเนี่ย อ๋อ ต้องหักศก หักศก เอา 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 ทางตันอีก คืออะไร ตัน ตันเข้าไปเยอะแยะ ไม่ เวลา เวลาหมดแล้ว หมดเวลาแล้ว เธอคงต้องไป time up หมดเวลา เฟล <gasps> ช่างมันแล้ว ผมยังไม่รู้เลยให้ไปไหนกันแน่ ไป part หน้าดีกว่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกัน part หน้าครับ bye